พามาชมน้องผักนะคะ น้องผักที่หว่านไว้กำลังงอกเลยค่ะ หว่านไว้แค่ไม่กี่วันน้องก็งอกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้องผักสวยๆค่ะ เริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ พร้อมกับบรรยากาศสดใสนะคะ ลมหนาวเริ่มมาแล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นสบายแล้วนะคะ